ยังอยู่ด้วยกันนะครับใน Channel V Thailand ใน I am Siam by แบรนด์สมองมีไฟหัวใจมีเพลงกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของ I am Siam Profile นะฮะกับอัลบั้มที่วางแผงตลอดทั้งสัปดาห์ ตอนนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งศิลปินเหมือนกันที่เป็นเจ้าของอัลบั้มที่วางแผงในสัปดาห์นี้ มานั่งร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะครับสาวน้อยมากความสามารถนะครับวันนี้ I am Siam ของเราต้อนรับน้องฝนนภัสครับผมสวัสดีครับฝนครับ หน้าตาสดใสขนาดนี้สบายดีแน่นอน
สบายดีพี่เอกสบายดีไหมคะ
สบายดีครับผมไม่ได้เจอฝนจะพูดถึงอัลบั้มหมายถึงกับการพูดคุยเกี่ยวกับอัลบั้มเนี่ยนะ
โอ้โหประมาณ ไม่ฝนว่าเกือบ3 ปีประมาณ 2 ปีใช่ค่ะ
เกือบ 3 ปีเลย ในระหว่างนี้ฝนไปทำอะไรยังไงมาบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วคือไม่หายไปไหนค่ะพี่เอกยังคงทำอัลบั้มนี้อยู่
ครับ
ก็คือเข้าออกตลอดเลยแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องการเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่มันช้าเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเพลงบ้างคือทำมาแล้ว10
ครับ
เพลงบางครั้งผู้ใหญ่ก็เอ๊ะตรงนี้ยังติดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปรับไป
ก็ต้อง ปรับเปลี่ยน ให้มันดีที่สุดนะฮะละครับวันนี้แหละครับเราก็เลยจะมาพูดคุยกับอัลบั้มชุดนี้ฝนของฝนฟังชื่ออัลบั้มก็น่าสนใจแล้ว
ใช่ค่ะ งงไหมคะ งง
ฝนของฝนทำไมครับฝน
คือคนจะถามมากเลยทำไมต้องเป็นฝนฝนฝน
ต้องมี ฝนของฝนเนี่ยฮะ
ใช่ก็คืออยากพูดถึงคำว่าฝนก่อนค่ะพี่เอกถ้าเกิดพูดถึงคำว่าฝนเนี่ยหลายๆคนอาจจะตีความหมายได้หลายแบบใช่ไหมคะอย่างพี่เอกอาจจะนึกถึงความชุ่มฉ่ำใช่บางคนก็บอกว่าเวลาฝนตกเนี่ยเหงา
ครับ ฝนหมายความความชุ่มฉ่ำ เหงา
แต่สำหรับฝนเองเนี่ยคือฝนของฝนเนี่ยฝนเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นทำให้เกิดแรงบันดาลใจอะค่ะแล้วก็ทำให้เกิดจินตนาการต่างๆมากมายเลยแล้วช่วงที่ฝนตกเนี่ยฝนจะชอบจดบันทึกเรื่องราวต่างๆอะไรค่ะที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เอามาทำเพลงเป็นเนื้อหาในเพลงในอัลบั้มนี้ใช
ครับ ครับ เนื้อหาในเพลง อ๋อแสดงว่าหลายๆเพลงเนี่ยมันก็มาจากสิ่งที่เราคิดจินตนาการแล้วก็เนื้อเขาเรียกอะไรอ่ะ
่ ใช่แล้วค่ะ
ได้ เจอมาเนี่ยครับ
เป็นเนื้อเรื่องของประสบการณ์เราแล้วก็ประสบการณ์ของเพื่อนๆที่น่าสนใจ
มีหน้าหรือมีพ็อกเก็ตบุ๊กนะฮะ
มีแล้ว
<laughs> ใช่ไหมครับผมนั่นก็คือ
เอใช่ ค่ะ รักแหลกค่ะ
หน้าเขาบอกขายดีมากเลยครับ
โอ้โหพี่เอกซื้อใช่ไหมคะ
โอ้โหเท่จริงเลยมาบอกแล้วสาวน้อยมากความสามารถเอาละครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงอัลบั้มก่อน <laughs> พูดถึงอัลบั้มก่อนฝนของฝนนี่เริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนครับผม
จริงๆก็ทำได้ประมาณใช้เวลาทำเกือบ2 ปีนะคะแล้วก็ตอนแรกก็มีวางแผนว่าจะออกตอนปลายปีหน้าแต่ไปมาเลื่อนมาก็เป็นช่วงนี้เป็นหน้าฝนพอดี
ครับ อ๋อให้มันประจวบเหมาะทั้งหมดเล่ยนะครับการทำงาน
ใช อืม
ในอัลบั้มชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับฝนครับ
ก็สนุกเหมือนเดิมเลยคือฝนก็จะโชคดีที่แต่ละอัลบั้มเนี่ยโปรดิวเซอร์จะเปลี่ยนไปเลยใช่ทีมนี้ก็เป็นทีมพี่น้องอะค่ะอภิสิทธิ์ณ
ครับ
ตะกั่วทุ่งแกรมมี่แกรนด์ตอนแรกฝนอยู่กรีนบีเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่แกรมมี่แกรนด์ก็สนุกค่ะพี่ๆเขาเป็นกันเองน่ารักแล้วก็สนิทสนมกัน
ครับ ครับผม ครับ
เรามีอะไรก็คุยกันได้นะคะใช่
นะครับถึงแม้ไม่เปลี่ยนทีมงานแต่ว่าก็ยังคง สนุกสนานในการทำงาน
เหมือนเดิมเลยใช่
เหมือนเดิมเลย แล้วเรามีส่วนร่วมนอกจากในร้องเพลงแล้วก็มีอะไรยังไงอีกบ้างไหมครับ
ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าเนื้อหามาจากเราทั้งหมดเลยแล้วก็เราก็ต้องบอกกันว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ยแบบเราชอบแนวเพลงแบบไหนเพื่อให้เป็นเพลงที่เป็นตัวของเรามากที่สุดนะคะ
เนื้อหา ครับ ครับผม
รวมถึงการดีไซน์การร้องก็ทั้งอัลบั้มฝนก็คิดเองหมดเลยใช่
โอ้โห นะถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยหาดีไซน์การร้องออกมาเป็นการร้องแบบไหนยังไงก็ต้องไปหาซื้อเพราะวางแผงเรี่ยบร้อยแล้วนะครับ
ใช ค่ะวางแผนวันนี้ค่ะ
วันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ได้ไปสำรวจอะไรยัง
ใช่ ก็ตื่นเต้นค่ะยังไม่ได้ไปสำรวจเลยไปทัวร์สถานีวิทยุมาทั้งวันเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะ
แต่ว่าเห็นเพื่อนๆโทรมาว่าซื้อกันแล้วก็รู้สึกปลื้มใจค่ะขอบคุณนะคะ
เยี่ยมมาก <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างนะครับในส่วนของเพลงนะสีสันของดนตรีหรือว่าเนื้อหานี่ครับในอัลบั้มชุดนี้
ฝนว่าอัลบั้มชุดนี้นะคะมันจะ มีความหนักแน่นมากขึ้นถ้าในเรื่องของเนื้อหานะคะอย่างเช่นเกี่ยวกับเพลงอกหักเนี่ยมันก็จะแบบเจ็บปวดมากขึ้น
ครับ อกหักก็อกหักอกหักเลยเจ็บปวดเลย
<laughs> ใช่เพราะก็เป็นสาวแล้ว
มันก็ต้องรับรู้กันมากนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ sound ดนตรีนะคะมันจะใช้ดนตรีที่เป็นดนตรีสดมากขึ้นนะคะคือไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มากนะ
ครับ ครับ
ใช่
อย่างนี้เวลาไปฟังอะไรมันก็จะรู้สึกถึงเข้าร่วมเรื่องของดนตรีและเนื้อหา
ใช่รู้สึกร่วมแล้วก็เอาไปเล่นสดได้ง่ายขึ้นใช่
มากขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะฮะละครับทราบมานะครับว่าก็มีแขกรับเชิญในอัลบั้มชุดนี้ที่มา
ใช่
featuring กันด้วยเหมือนกัน
ใช่มีสองคนเลย
มีใครบ้างครับผม
คนแรกนี้ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วหมูตุ๋นค่ะ
มุตุนน้องนิก
นิกใช่นิกรณวีเดอะสตาร์ค่ะ
น้องนิก นะคนนี้
นี่เขาก็น่ารักอยู่แล้วแล้วรู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็
นะฮะ ครับ
ชอบเสียงเขาอะค่ะ
นะ
เสียงเขานุ่มจริงๆอะพี่เอก
นุ่ม ถึงแม้ว่ารูปร่างเขาก็นุ่มอบอุ่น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 ผมไม่ได้พูดอะไรนะนี่ครับผมไม่ได้พูดอะไรนะ
อ้าวแล้วเขาก็น่ารักใช่ เดี๋ยวนิกดูอยู่
<laughs> อบอุ่นแล้วเสียงเขานุ่ม
ใช่ค่ะก็ชอบแล้วพอมาร้องคู่กันเนี่ยเออมันเข้าท่าแฮะ
นะครับ
แล้วเนื้อเพลงที่ร้องคู่กันนี่จะเป็นแนวแบบเหมือนเพื่อนพูดกันถึงเรื่องความรักเหมือนว่าฝนไม่ประสีประสาเรื่องความรักแต่นิกเนี่ยแบบช่ำชอง
ครับ ครับ ช่ำชองเลย
แล้วก็แบบมาบอกว่าการรักกันเนี่ยต้องให้อภัยกันนะอย่าทะเลาะกันเลย
ครับ ไม่อยากให้เธอเสียใจนี่
ใช่
featuring ด้วยกัน
ค่ะถูกต้อง
อันนี้คือหนึ่งคนละน้องนิกนะครับน้องนิกรณวีอีกหนึ่งคนละครับ
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งคนนี้ก็พิเศษนะคะก็คือ น้องฟ้าอีกแล้วน้องสาวของฝน
น้องสาวของฝนเอง
ใช่ค่ะที่เอามา featuring ในเพลงสุดหัวใจ
ครับ
นี้นะคะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ก็จะพูดถึงความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีต่อเราแล้วก็บอกว่าเรารักท่านเหมือนกันทีนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีลูกสองคนดังนั้นถ้าฝนพูดคนเดียวมันก็จะกระไรอยู่
ครับ นะ
ค่ะ
แล้วให้ลูกของคุณพ่อคุณแม่อีกคนหนึ่งน้องของเราเองน้องฟ้าน่ารักจังเลยนะครับชื่อเพลงว่าสุดหัวใจ
ก็เลยลากใช่ ไปลากน้องฟ้ามาร้องด้วย เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน
นะครับ <laughs> เหมือนกัน นะครับผมใกล้วันแม่แล้วด้วยใกล้วันแม่แล้วด้วยสิ้นปีนี้ก็ใกล้วันพ่อแล้วด้วยเหมือนกันนะครับเอาละครับใครที่ชอบงานเพลงเป็นเพลงรักถ้าอกหักก็อกหักเลยมาฟังสบายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าคงไม่พลาดสำหรับอัลบั้มชุดนี้แน่นอนตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอออกมาแล้วกับเพลงแรก
ไม่ใช่เรื่องนั้น
ไม่ใช่เรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
พี่เอกได้ดูยังคะ
ได้ดูแล้วหลายรอบแล้วเหมือนกันครับผม
แหม ก็เพลงนี้เนี่ยครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ยชอบจังหวะมัน
ครับ
คือมันเป็นเพลงช้าที่มีจังหวะค่ะดังนั้นมันจะฟังไม่ง่วงนอน
ครับ
ไม่เนิบนาบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนื้อมันก็แบบไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วคนจะถามว่าอ้าวแล้วมันเรื่องไหนใช่
แล้วมันเรื่องอะไร
มันก็น่าติดตามอะไรประมาณนี้และที่ประทับใจมากๆคือเป็น
ครับ
MV เพลงแรกค่ะที่ฝนได้
ครับ
ลงไปเล่นเป็นเส้นเรื่องจริงๆคือมีแบบน้ำตาตก
เส้นเรื่อง ครับ
วิ่งตากฝนอกหัก
ต้องอินต้องมี acting มีอะไรทุกอย่างด้วย
ใช่ เป็นครั้งแรกที่ acting จริงๆแล้วก็พอได้ลองปุ๊บก็โอ๊ะเราก็ทำได้เหมือนกันแฮะสนุกดี
นะเดี๋ยวไปเล่นละครละ
<laughs>
เล่นหนังเล่นละครเลย
พี่เอกเป็นพระเอกด้วยไหมคะ
โอเคได้ เซ็นสัญญากันเลยนะครับ
เดี๋ยวหลังไมค์ว่า
เซ็นสัญญากันเลย ไม่ใช่เรื่องนั้นนี่เท่าที่ฟังเนี่ยอันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่พอได้ฟังแล้วก็ ทุกคน เสียงของฝนคือตอนเขาเรียกอะไรตอนเอื้อนมันมีแบบ
อื
มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะฮะเวลาร้องแล้วนะ
ม
คุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ
น่าโอเคนนเข้าใจค่ะ
ที่มันเดี๋ยวลองฟัง ตอนฮุกอะ อะไรนั่นอะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องน่าฟังอะไรอย่างงี้
เขาเรียก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เอื้อนใช่ไหม
ใช่ก็คือเป็นการเอื้อน
ถูกไหม
<laughs> พี่เอกพยายามจะพูดอะไรคะ
นั่นแหละก็คือการเอื้อนไม่ก็แบบว่ามันฟังใสดูมีเสน่ห์น่ารักดีครับผมอันนั้นเราก็
อืมขอบคุณค่ะ ก็คิดเองคุยกับพี่โปรดิวเซอร์ค่ะแล้วก็มันพอมันมีโฮโฮอะไรเงี้ยมันน่ารักขึ้น
พอคิดเอง นะ โอเค
ค่ะ
พี่เข้าใจถูกนะ
เข้าใจถูกต้อง
เข้าใจถูกนะ
<laughs> เข้าใจค่ะ
นะเลยครับหลายๆคนได้ดู MV เพลงนี้แล้วแล้วก็ได้ฟังเพลงนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการส่งท้ายฝนในวันนี้นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะได้พูดคุยกันแบบเต็มๆรายการ
นะคะ ด้วยความยินดีค่ะ
นะครับแต่ก่อนไปครับฝนครับฝากอะไรถึงทุกๆคนนิดหนึ่งครับผม
ก็คงต้องฝากอัลบั้มฝนของฝนนะคะเพราะว่าเป็นอัลบั้มที่ฝนก็จริงๆตั้งใจทำทุกอัลบั้มมาแล้วค่ะแต่ว่าเพลงอัลบั้มนี้ก็เป็นหนึ่งความตั้งใจที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันดูมีอยู่10เพลงแล้วก็แต่ละเพลงก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะคะแต่
ครับ ใช่แล้ว
รับประกันความเพราะแน่นอนเลยยังไงก็ช่วยอุดหนุนฝนด้วยนะคะวันนี้วางแผง CD แล้วก็ VCD นี้จะตามมาวันที่8สิงหา
8 สิงหานะครับแต่ว่าวันนี้เอาซีดีไปฟังกันเล่นก่อนถ้าอยากจะร้องเดี๋ยว8
ใช่ค่ะ
สิงหาไปพบกันแบบคาราโอเกะเต็มๆนะฮะ
ใช่ค่ะคาราโอเกะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะฮะที่ยังวัยรุ่นอยู่แต่ว่าก็ยังมีผลงานแล้วก็มีความสามารถพวกเราให้มาได้ติดตามกันตลอดเลยไม่ใช่เฉพาะเรื่องการร้องเพลงนะรุ่นเดียวแล้วโอ้โห
รุ่นเดียวกัน เลยค่ะ
เกลียดมากเลยรุ่นเดียวกันนะครับโอเคครับน้าฝนไม่ต้องเรียกผมว่าพี่นะครับ
ค่ะ
ตบหัวพี่เลยครับ ไม่ใช่ กอดคอเลยเฮ้ยต้องขนาดนั้น นะเพราะว่าอันนี้โปรโมทนิดนึงนอกจากนี่จะมีอัลบั้มแล้วก็มีพ็อกเก็ตบุ๊กใช่ไหมอย่างที่บอกนะฮะ
ใช่รักแหลกค่ะ
เรียนก็เก่งเลยครับเกียรตินิยมด้วย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเขินเดี๋ยวลอยพี่เอกจ๋า
perfect กันขนาดนี้ครับน้องฝนครับ เก่งเงี้ยเดี๋ยวอยู่จนถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยแล้วกันได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะได้
โอเคงั้นฝนยังไม่ไปงั้นยังไม่เปิด MV นะครับเดี๋ยวเปิด MV ตอนท้าย
เปิดนะคะ อยากดูยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ่ะถ้างั้นให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ MV เพลงนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นจากฝนนภัสนั่นเองวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องฝนนะครับแล้วโอกาสหน้าพบกันครับส่วนช่วงหน้านะครับผมช่วงต่อไปผมขอ1สายครับบอกโค้ดผมมาให้ถูกต้องในช่วงการขอเพลง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
I am Siam Request นั่นเอง027128605นะฮะเลือกเพลงไทยมาให้ผม2เพลงเปิดให้แน่นอนแต่ต้องบอกโค้ดให้ถูกต้องด้วยตอนนี้ไปชมไม่ใช่เรื่องนั้นฝนของฝนนะครับผมเชิญครับ